นับอีกสี่เดือนจะมีการยุบสภาก็เป็นเวทีของคุณอนุทินและรัฐบาลของคุณอนุทิน
อืม อืม
สี่เดือนนี้จะได้เห็นคุณไอซ์ทำอะไรบ้างครับในสภา
ตอนนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะทำแน่ๆคือเอ่อเรื่องประกันสังคมในในอนุกรรมาธิการ ไอ ที ของประกันสังคมเนี่ยต้องบอกว่ามันมีอีกหลายๆโครงการที่มีมูลค่ารวมๆกันเนี่ยหลายพันล้านที่เราอ่ะอยากที่จะเข้าไปเบรกให้ได้เพราะว่ามันมั่วซั่วเละเทะไร้สาระจริงๆเรื่องการเลือกตั้งประกันสังคมตอนนี้เนี่ยมันมีความพยายามที่จะล้มการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนาะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่คิดจะทำเรื่องนี้มีต้นทุนที่สูงที่สุดแล้วก็เอ่อเรื่องตึกสกายไนน์อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าปลัดเนี่ยโดนย้ายไปหนึ่งคนแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็นความคืบหน้าว่าฝ่ายการเมืองที่เอ่ออยู่ในในระยะเวลานั้นเนี่ยจะโดนอะไรบ้างนะคะคือรัฐบาลนี้จะจะกล้าหรือเปล่าเออก็ก็อยากจะเห็นเหมือนกันอีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในคณะกรรมาธิการแข่งขันทางการค้าซึ่งอ่ะเราก็ได้เห็นหลายๆดีลที่ผ่านมานะควบรวม ทู ดี Tech เอ่อ โลตัสแมคโครหรือว่าเรื่องพลังงานที่ไม่มีการควบคุมการแข่งขันอะไรเงี้ยถ้าแก้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหมุดหมายแรกที่จะทำให้การแข่งขันทางการค้าในประเทศไทยเนี่ยมันมันอาจจะเข้ามาอยู่ในลู่ทางเดิมที่ที่ที่มันควรจะเป็นแต่ว่าเราก็ต้องไปต่อสู้กันในกรรมาธิการแล้วก็พยายามต้องทำให้มันผ่านออกมาให้ได้ภายในสี่เดือนนะคะอีกเรื่องนึงที่เอ่อตอนนี้อยากเข้ามาดูก็คือเรื่องกยศเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะประเด็นที่สนใจตอนที่เข้ามาเป็นสสเนี่ยคือเรื่องการศึกษาแต่ว่าไม่มีความรู้ในเรื่องการศึกษาเลยแต่ว่าเรื่องกยศเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการบริหารจัดการอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งจัดแฮกงบไปแล้วก็เคมี passion เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอยู่แล้วก็ก็อยากที่จะเข้ามาแบบร่วมรณรงค์เนาะทำยังไงก็ได้ให้เอ่อคนเก่าๆที่เบี้ยวหนี้ไปเนี่ยกลับมาจ่ายจ่ายเงินคืนกองทุนให้ได้มากที่สุดเพราะว่านั่นหมายถึงการต่อลมหายใจของกองทุนก็คิดว่าคงมีสามเรื่องหลักๆที่อยากจะทำให้มันเห็นออกมาเป็นเป็นรูปธรรมเนาะ